สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่แปดเซียนตะลุยบ่อที่นี่นะฮะเบื้องต้นนะครับจะเป็นปลาบึกปลาตะเพียนครับพี่น้องบึกมีประมาณห้าสิบตัวจะมีจริงหรือเปล่าเราดูกันครับพี่น้องบริเวณบริเวณที่ผมถ่ายทำนะครับเป็นบ้าน โนนทับญวนตำบลโนนสำราญอำเภอแก้งสนามนางจังหวัด โคราชบ้านเองครับพี่น้องครับผมบ้านเรียบร้อยครับผมสิ้นสุดเสียงให้สัญญาณ แปดเซียนแปดเซียน
มีคนไม่อยากหวานเนาะ
เดี๋ยวบอกว่าทั้งตัวนะเสีย นั่นโอ้ นู่น ต้นไม้ต้นมะม่วงบังครับพี่น้อง
ดึงบ่บึก
อ้าวเหลือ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 
บึกห้า
เหลือเหลือเหลือ
ไหนวะ
เซนอูธนาธรครับผม
วิ่งก่อน
ฝั่งด้านนี้สี่ครับฝั่งด้านนู้นสี่เซียนครับพี่น้อง มีทั้งฝั่งและแพด้วย
เอาบึกไปอยู่ไหน
ไหนปลาบึกอยู่สาย
ตามวิ่งวะ
มีไหม
เออโอ้ก็นั่งหมุนจิ้วๆวะ
หน้าหมุนติ้วติ้วไหน อยู่ในระหว่างสแกนครับสแกน
เพิ่นได้เด้อสายจะไป
วิ่ง
เจ้าของบอกก็เป็นห่วงครับพี่น้อยพี่น้อยบอกให้เพื่อนได้เด้อครับพี่น้องเลย
วิ่ง คือไม่วิ่งวะ วิ่ง
แล้ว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  แล้ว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  แล้ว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 มันเที่ยงขนาดไหนครับเซตอูธนาธร ปึ๊ดนู่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะ
โอ้นี่บ่ ตัวนี้บ่
ปึ๊ด
โอ้ยลูกปลาปลาบึกเจ้าจักปีบ่เนี่ย
ลูกลูกปลาบึกเจ้าจักปีเอาขึ้นมาดูดูเซตอูธนาธร ปึ๊กปึ๊กปึ๊กบึกโอ้ยบึกบึกบึก เฮ้ยมีหาบึกครับพี่น้องเห็นไหม
แล้ว
บึก
ปลาธรรมชาติเนาะ
บึกบึก เป็นไงครับเซนชิตพ่อน้องปอมีปลาบึกไหม กี่ตัวครับ ปลาบึกหรือปลาขยง ไหนดูปลาบึกของท่านเนี่ย
วันนี้นะครับ หลวงพ่อโลจะเข้าฝั่งเป็น ที่สองเป็นประวัติศาสตร์
ทั้งวันเหรอสองปีนี่เขาปล่อย
นั่นครับบึกบึกครับบึกบึก
ว่าสวายว่าได้ปล่อยเนี่ย
ตัวน้อยแท้ปลาสองปีไอ้กีฬามันต้องแปดสิบโลผมนี่
สองปีแล้วมันบ่ได้เลี้ยงนี่หยังเนาะ
ปลาบึกสองปีเลย ไหนดูดู
ลูกแถวมึงดู
สองตัวแล้วครับเหลือสี่สิบแปด
บึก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 
ไปปล่อยเนี่ยเอาไปปล่อยเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ ของคิดพ่อน้องปอนเนี่ยขึ้นสองของอูขึ้นหนึ่งสาม
สามแล้วเหลือสี่สิบเจ็ด
เหลือสี่สิบเจ็ดตัวนะฮะบึก
โอ้ทำไม
ครับครับครับกล้องไปแล้วครับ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 ผม ครับครับผมครับผมครับครับครับ
เอาปลาเลย
ผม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 โฟกัสเส้นชวนอยู่ครับผม เส้นชวนน้ำตื้นครับผม เอาขึ้นมาเอาขึ้นมาโอ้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 
ปลาหมึกสองปีว่าไงเหนียวเนาะ
ขออนุญาตครับหัวเราะกล้องสั่นครับพี่น้อง มันปลากระแยงเหรอแม่วันนี้บึกเฮฮาครับพี่น้อง
เอาต้มกินเองค่ะปะโต
เอาไปปล่อยบ่อ เปิดเปิดเราโฟกัสท่านอยู่นะครับตุนวจ้า สินชวนน้ำตื้นโอ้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 ห่างได้จับไหมนะโอ้ห่างมันน้อยแต่ว่า เอ้ยบึกน้อยเลยสอง
โอ้เขาไปอยู่ฝูงปลาบึกเลย
ฝูงปลาบึกเนี่ยนะ
ว่าปลาหมึกคือมันใหญ่เอา
บึกบึก
โอ้หวานโดนฝูงปลาบึกเฉย
ห้าเลยเนี่ย ห้าโอ้หกเจ็ดโอ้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  โอ้โอ้ยฝูงปลาบึกพี่น้องเอ้ย ปอดฝูงปลาบึกสิบตัววะนะ
ไปปล่อยป่ะเนี่ย
ประมาณประมาณกี่ตัวครับสิชน
รอดเนี่ย
โอ้ยอีกพี่น้องเลย ปอดสิบตัวมาพี่น้องเลยพวงอาญาเลย ฝูงปลาบึกวะเนี่ย
บ้านผมหน้าท่าหน่อยนี่นะไฟแหวนนี่นะ
ไหนไหนไหน
เอาลากได้ไหม
บึกเฮฮาบึกเฮฮา วันด้วยเสียนนำสวบ
กำลังวานเนี่ยผมกำลังปล่อยพอดีเนี่ย
ไม่ใช่รถเจ้าพ่อฟังหนึ่งไหวแท้
เลิกพักเถอะ
โทรบอกจัดเงี้ยเมาแล้ว
เนื้อน้ำมันเลิกน้ำนั่น
มันต้นหอดถุนเลยมึง
เปิดเปิดมา ลุ้นเซียนอกงากหน่อยดิเปิด เปิดโอ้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 บึกอะไรเนี่ยบึก
บาทเดียว
แหยงครับแหยง
โอ้ยบึกเลยขยงกันพี่น้องเลย
แหยงครับ ผมได้ขยงแล้วครับหนึ่งตัว
บึกบึก
เมื่อวานคือบ่ใหญ่สินี่เนาะ
เปิดโอ้โอ้โอ้สอง สองแล้วพี่น้องสองแล้ว สามสามแล้วสามแล้ว สามแล้วสามแล้ว
แล้ว
สามครับสาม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  สามโตครับผม
ขายไปลูกปลาพันปลาก็ได้เด้อขายเลือดไปปล่อย
ตัวละร้อยแต่ก็ไล่เลยแหละเดี๋ยวผมโทรบอกเราเมาแล้ว
เออ
แล้วเราเดี๋ยวมาเบิ่ง
เอาเลยตัวละร้อยอ่ะ
กลับเด้อ
กันเอาเลย เราซื้อปล่อยปลาเรา
ไปซื้อเขาก็โตแล้วต้อง
โอ้พอซื้ออยู่ตัวรวย
พอเราซื้อตัวใหญ่มามาปล่อยบ่บ่ยั่ง
เดี๋ยวปีปีหน้าวันที่หน้าปีนี้ละปีนี้ผมใช้น้ำออก
ดูความชัดเจนนะฮะไซส์ใหญ่ขนาดไหนนะฮะ
เดี๋ยวไปให้ว่าเดี๋ยวไปให้ไปใหญ่ลือไก่โหดเว้ย
โอ้ยบ้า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 
นี่สาเราอยู่กินบัตรนี่
ไอ้พญายเลือดปากเรียก
มัน มันถึงโลไหมน่ะ เจนัก
กดไว้นะครับใส่ทำทัน
ไม่นาน
สองตัวโลสองตัวโล
ฝา สามตัวโล
ไม่น่าถึงหรอก
ขังไว้จะหักเงี้ยงโตประมาณโลละ
อย่าหักเงียงพี่ชนเลย
อย่าหักเงียง
อย่ายังชนจ้าง
เดี๋ยวเราออกมาเบิ้ง
นั่นครับนั่น
ชนไม่ได้
บาทนั่นแหละ
เดี๋ยวเราออกมาเบิ้ง
ยี่โต
ชานั้นชานั้นเป็นสิบตัวฮะ ซูมกลับครับผม
ชนไม่ได้เราก็หมุนเข้าไปหามันมาชนแบบเนี้ย จะยากอะไร จ้า
ดูการปลดปลานะครับแห่คุมหัว
อ่าง
เออ
ใหญ่กว่าตัวแกวานได้วันนั้นดอกห้าสิบตัว
ตัวใหญ่ก็มือนั่นอยู่
สิไล่ไปเที่ยวขอบบ่อเลยวะ
โอ้วันนี้ถ้าพอเขาเอาคนเดียวดอกวันนี้
ได้ปลาบึกตายอ่ะ
ป่าไปด้วยเซนอูธนาธร
เขาปิด
ขายตัวละห้าสิบตัวละร้อยเลยเห็นกำไรเลยตัว
สวบบึม
เออ
เดียว
โอ้ไม่มีหรอกตัวละห้าสิบน่ะ
หมายถึงว่าสมมติขาย
ลุ้นสองสอง สองฉานี้ครับพี่น้อง
โอ้ยอย่าว่าขายเถอะ ขายเป็นพันปลาขายตัวละร้อยผู้เลี้ยรุ่น
โอ้โอ้เส้นน้ำเส้นน้ำเส้นน้ำ
ยายยายยังขาด
บึกบึกบึกครับพี่น้องบึกบึก
ตกลงกันได้ตัวละร้อยเด้อเด็ดราคาเดียวกัน
พยานเดี๋ยวจะใส่
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
ผมมีบอกผมซื้อเลยแหละเนี่ยตัวละร้อยเนี่ยผมบอกเลย
แหมกันผมมีบอผมก็ซื้อ
หนึ่งแล้วสอง
ว่า ก็ถือครับครับพี่น้องพวก
สาม
น้ำไหลใหญ่
ปลายา
สี่ห้า
อ่า
โอ้โอ้
เพื่อนเพื่อนเพื่อนเพื่อถือครับ
โอ้
บ่ได้หา
พี่น้อง
หกเจ็ด
ยังเหมือนบ่ได้ดอก
แปดเก้าโอ้
แล้วกูกลับบ้านแล้ว
โอ้ยสิบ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  โอ้ฝั่งด้านนู้นครับพี่น้องเส้นนำนะฮะ
เออมันไงไหม
แล้วเส้นชนน้ำตื้นนะครับรู้สึกว่าฝั่งนู้นนะจะเป็น
เฮ้ยห้าโลแล้วโอ้
ยังแล้วเจ็ดแปดโลไปเลย
วัง ปลาบึก
สามโลยังดีเนาะ
นี่แหละไปปล่อยบ่ดียังมาตายทั้งไงก็ดีไปปล่อยก็ตายป่านนี้
โอ้โห
ฝาบึกฝาขยงชอบฝาขยง
ปลาบึกถ้าปลาขยงมา
ปรากฏปรากฏ
ฝาบึก
มาเส้นอูเส้นอู เขายกกันเป็นพวงไปแล้วนะเส้นอูนะปลาบึกอ่ะ
ตัวเท่านี้
ทั้งว่าของเงินมันคือว่าไงสิเนี่ยสองปีนี่เด้ขากูก็ตายเอาได้
พี่ชนพี่ชนขาเดี๋ยวได้สี่ตัวนะขาเดี๋ยวได้สามตัว
เส้นอูว่าไงครับเส้นอู ปรึ๊ด เออ เออนั่น
ว่า
สูงกลับครับผม
พยายพยาย
หนึ่งโตครับพี่น้อง
พยายชิด
แต่เหมือนท่านจะไม่เอานั่น
ว่าเอาไปปล่อยซื้อไปปล่อย
เดี๋ยวเรามาเบิ่งแล้วกินข้าวอยู่ จะบอกรุ่นนี้จะไปปล่อยยังยังมื้อนั้นเราไปซื้อรุ่นแบบสิบกิโลไปก็ตายเดี๋ยวห้ามขึ้นรถไปทั้ง
มาดูนะฮะ เสียมนตรี
เชิญ อลอดบอกว่าเอาไปปล่อยน้องแถมนะให้ลงปีวัดหนึ่ง
กับพ่อชิปพ่อน้องปอน
โอ้ใจ
ไปเบิ่งน้ำเจียวกัน
ไปอีคุยกันเนี่ยเขาอีมาซื้อไปปล่อยไว้ขายกันตัวละร้อยเนี่ยแต่กิ๊กเขาอีเอาไหม
โอ้ถ้ามีบ่อซื้อแม่งมัดเนี่ยตัวรวย
วันละสี่ร้อย
ปืด
สามร้อยแปดสิบ
ไม่มีโตครับผม
เก็บคนละสี่ร้อย ไปซื้อเป๊ปซี่
ปืดปืดแหกเขียวพอน้องปอน
เป็นไงนั่นไปชวนเมียช่วย
เรียบร้อยดีว่าไปด้วยเสียนอกอากบ้านนอกกระเทือง
แปด สามสอง
น้องเอ้ยฉีกให้เมียหมอนไก่ให้เลย
ผมอยู่มุมนี้นะฮะ
หารสามพัน
ไม่เห็น
มันได้สามพันสอง
หลวงพ่อโลกครับพี่น้อง
ไปซื้อแนวกินสองร้อย
เดี๋ยวมุมใหม่สักหน่อย
ก็คอยขี่ไปเนี่ยมันรุดอยู่กลางถนนพุ่นน่ะ
โอ้ยปลาอื่นกับปลานิ่นยังเนี่ย
ข่อยบ่ขี่ล่มดอกข่อยบ่เจ็บตัวง่ายๆเด้อขี่มอไซค์อ่ะ
อ่ามุมนี้ดีกว่า มุมนั้นต้นมะม่วงบังครับพี่น้อง
โอ้ยเสียเงินและเด้อเนี่ย
ปึ๊บเอา
รถห้างไอ้ก็ขี่ไปเว้ย
หวานด้วย เสียนชิดพ่อน้องปอน
ไปยังไปว่าคนเฝ้าซื้อเอ็มร้อยมาให้เลยล่ะแม่
ได้กำไรน่ะได้อยู่ไอ้น้ำก็ได้หลายวังนี่น่ะ
หวานด้วยอูธนาธร
สิบสองสิบสี่ยี่สิบหก
โอ้บางนี่เมียเจ้าเห็น
สามสิบแล้วเว้ย
ชน
เห็นบ่นี่
นู่นน่ะโอ้ยพวงอายาพี่น้องเลย
หมดไปสามสิบแล้ว
สอง
นู่นน่ะ
สามชาหายไปสามสิบเหลือแล้ว
ปอด
รถได้ส่ง
อ่ะสาม
น้ำมันท่านนี่นิ่งน้ำน้ำมันท่านนี่ขุ่นน้ำมัน
อย่าเบิดแล้ว
น้ำมันลึกเนาะ
ไหนวันนี้ใส่โลเจ้าจะคิด
โยกกลับมาครับโยกกลับมา
นี่เด้แม่นตัวหน่อยนี่ปานนี้นี่เนี่ยไอ้น้าไอ้น้ำมันนั่นสักก้อน
ก็ยังคาใจครับพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูขอดูนู่นก่อนพี่น้อง
ได้ไอ้ท่านยังไม่ไปบ้านเหรอ
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว โอ้โหโอ้
ให้อะไร
บอมันหมูอ่ะมันหมูอยู่ในฟีด
โอ้ สูงกลับครับ เปิดเปิดเปิดมีไหมมีครับผมมี
นั่นน่ะมันนั่น
ปลานินครับนินปลานิน
นี่นั่น
ใต้อยู่ใต้ใต้ช่องฟีดเอ๋
หมูใหญ่หมูน้อยมันเป็นหลายนั่นนะ
มุมนี้มั่งมุมนี้มั่ง
มัน
อืม
ยายเอ็งเอ็งสั่งสามเนาะแต่แกไม่ได้บอกว่าจักโลเพราะว่าฉันไป
มันหนามันเลิกมาเฮ็ดจังได ให้เพิ่นได้ไปอยู่ไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย
ฉันไปถึงเขาเอามาส่งแล้วเขาเขาคงน้ำตับดอกว่าบ้านงานมาสั่งหมูเขาเลยรีบไป
คือ แห้งจะไปกี่ที่ โตว้าว
อืม
ใครไม่บวชแต่ตาโลดบวช
ทั้งหมดน่ะมันสอง
มาตรฐานมาตรฐาน
เดี๋ยวร้อยห้าสิบกับร้อยยี่สิบเป็นสองร้อยเจ็ดสิบ
มาตรฐานแล้ว
ใครไม่บวชผมบวช
ปึ๊บ ปึ๊บ
พี่น้องได้ไปอยู่ไปกินได้เพิ่นว่าได้
อาท่านลองชั่งดูดูมันถึงไหมกากหมูอ่ะ ถึง มันต้องถึงเพราะว่า
เส้นอูครับเส้นอ
เขาขายโลถึงสามโลยายน้อยยังว่า
ู บานไปด้วย อืม
ยายน้อยว่าประมาณสี่โล
ชิดพ่อน้องปอน
กับบวชเนาะอูโอ้ย
จังหวะ
อูว่าไงครับอู
ฉันฉันซื้อปุ๋ย
พอมันวิ่งแล้วพาเหวิ่งไหว
ซื้อปุ๋ย ซื้อปุ๋ยเอมาเจ็ดสิบบาท
เปิด
ถังอยู่หน้าบ้าน
เปิด เปิดเปิด
อ้าว
ไม่มีเออ
เออก็ให้แม่ลาบ
ครับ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 
หมูซาว่าอีบกดเอามึงกับบ่รุดออกไปเนาะ
แหละ อืม ใจหายแกลาบ
ปืดปืดปืดนู่นเลยพี่น้องนู่นเลย เสียนหัวทะเล
ปลาธรรมชาตินี่
เสียนหัวทะเลเสียนหัวทะเล
ลาบไหมตอนนี้
ปืด
ปลาดุกปลาปล่อยมันบ่
เออโอ้ปลาดุกปลาช่อนน่ะโอ้โอ้ตีตัวแรงพี่น้องเลย
เอา
ถือว่า
ได้ไปช่อนเลย
ปลาช่อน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 
สองตัวสองโลหรือ
ช่อนใหญ่เลยนี่ เอา <laughs> มันได้ไปช่อนเลย
ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ช่อนใหญ่ขึ้นไปแล้ว
ใส่
เดี๋ยวชวนพี่ชนไปนะอย่าเพิ่งไปบานเด้อ
ขึ้นแล้วที่
ยัง
โฟกัสไว้นี่ก่อนนะครับ
เพิ่งวาน ฮะ
อะไรนำ
พอดีวานแปด
มึงต้องตัดเอา มึงน้ำ รูปรูปพอเห็นหัวมันแล้วก็ไก่ตัดแป๊บออก
ก็ลงแทน ชิดลงแทน
มึงกดหนึ่งวันนี่มึงก็ไม่ได้นั่นดอกมึงไปของแบบนั้นยิ่งมึงกดไม่ได้เลยแหละ
จ้า แล้วมีตะโลด
บ่ได้ว่านี่หรอกเนาะ
พอชิด
มึงหาทางออกไม่ได้ดอกทางไปของแบบนั้นแล้วอ่ะ
ตะมนตรีน้องปอนพี่ชนไออู อากแล้วก็ตา มาจากโคราชน่ะที่ขี่รถเก๋งมาน่ะ
ปืด ปืดปืด
อ้าวได้มาปลาทับทิมครับ
โอ้
ปลาทับทิมไอ้ปลาไหวออกไปเฉยๆเลย
ปลาทับทิม แล้วก็ปลานิลสองสาม
เอ๊ะปลานิ่นตัวใหญ่ไปทางไหนมันคือว่า
ปลานิลไซโลครับ
ปนินใส่
โดเรมอน
ปลานิลไซ
โลแบบ
บอกว่าปลา
โล
นี้นะ
นิลไซโล
ไซโลครับไซโล
เป็นห้าปีก็จะได้
มันไวเนาะมันนั่นเนาะเฮ็ดจังได๋
อีกห้าปีจะเท่าโล ไหนไหนมีใครทิมบ้าง
เออ มีแต่ลูกปลาพันปลาเนาะปลาบึกกับปลานิล
วันนั้นว่าปลานิลไซโลโดเรมอน
สแกนอยู่ครับสแกนอยู่
ตาจะอยู่อยุเนี่ยอีได้ลงบ่อสองปีซะแล้วตา
ดูพื้นที่ดูพื้นที่
ป๋าตัวซ้ำนี่
เออลง
บ่ได้ ผมบ่ได้ไปยักตัวอยู่
อืม <laughs> ลุงบุญรอดไม่ได้สักตัว
แก แกไม่ได้โกหกนี่
เปลี่ยนกันตะวันตีไม่ต้องเสียใจใช่ไหม ถ้าถ้าเปลี่ยนใกล้นำไม่เสียใจยังเปลี่ยนก็มนตีไม่ต้องเสียใจ
สวบ
คือกัน
ก็นั่งดูเขาเดี๋ยวบอมันหันไปทางนี้เนาะ
เป็นจังไดวะ
หลวงพ่อโลดตาม
เนาะ
เออมาชูมาช่อน
เอาขึ้นได้แน่อย่าไปแย่งไอ้นั่น
เอ๊ะ
ค่อยเดี๋ยวบ่หลักไปบ้านเหลืองก่อน
ปล่อยมาค่อยเอามาปล่อยมา
ไปบ่ไปบ้านบ่ของน่ะ
ต้องปล่อยป่าอีก
ขึ้นได้แต่ตัว
ปลา
อย่างนึงในป่านี่ปล่อยไม่ได้ดอก
ใหญ่ขึ้นได้ไปอย่าไปนั่น
ปลาที่เส้นนี่ปลาขาวใส่จิกหัวจริง
บานดูบานบานปุ๊บ จ้างเอิกอากมา
อ้าวคือไม่ไผ โดนปลาดึงตกตรงแพ้พุ่นเนี่ย
คือคือว่านั่นมัน
โอ้โอ้โอ้เอาตามโอ้โอ้โอ้
ตามนี้
ปืด
ใส่สี่โลห้าโลติดก็ยังอบจนั่นก็ยังเรียน
ป่ามันไม่มีแรงที่ดึง
ดึงแต่นั้นมันไหนเนี่ย
ป่ามันไม่มีแรงที่ดึงหนี
มุมนี้ก่อนครับมุมนี้ก่อน
มันก็ห้าสิบตัวมันก็ไก่เคียงอยู่แต่ว่าสำคัญใส่มันนี่พี่
มาแล้วครับไซโลครับ
มาตัวน้อยครับ
มาแล้วไซโลแล้วครับคือไซโลครับไซโล
ไซโลครับ
อหย่างใส่โล
ปันตะเพียนปลานินครับ โอ้ล่ะ เอายากบ่
เอออายะ
อะไร
อายาบอ
เนี่ยเดียวเนี่ยสามเส้นหวานเลยเนี่ย
อะไรล่ะตะโลดก้อนดำๆน่ะ
วะ บอกปบึกกันห้าทิศตัวจะเอาสามเส้นครึ่งหวานคือดูถูกแท้
ปลาบ่ตัวใหญ่
มันไม่ไม่บ่อนแค่ตัวว่าป๋าต้องหลายตัวที่อยู่ได้
แขนเคล็ดเหรอครับเส้นอู
เออ
แขนเคล็ดเหรอครับ
นี่แหละปลาประเทศ
เครียดเครียดเครียด
เครียด
ปลาประเทศ
เจ็ดมาจากไหนเจ็ดอยู่แล้วถือเนาะ
อย่างประเทศถึงตัว
บ่สองใช่เนี่ย
ตัวละสิบห้าโลผมเลยสิ
ไอ้เสียบ่นี่นะบ่สอง บ่บ่วันหรอก
แล้วให้ฟรีประมาณเจ็ด
บ่
ปึ๊บ
พากันวันลูก
หวานสวบ
บอกว่าแล้วอย่าหาว
เจ้าอยากข่าวเนาะ
ขายของขายขนมด้วยดีก็หามา
ผู้สาวบ่อาบน้ำมาบ่สองว่าสิมุดครับ
หาวแล้วคอยฮอดโทรสวนพญายดุลพุ่นน่ะคอยเห็นเขาโพสต์คอยโทรหาพญายดุลทันที
มุมนี้ครับมุมนี้สองเซียนครับสองเซียน
ปลาบึกห้าสิบตัวเนาะ
ปลาบึกห้าสิบตัวเนาะเอาบัตรก็ถือแค่สามพันได้สามหมื่น
หารสามพันเนาะ
พี่กาบโทรมาอ้าโพสผิดไหมเนี่ยนะ <laughs> หาที่ตัว
ขนาด
รู้ไหมเราที่นี่ว่าไหมมันถูกเว้ย
ตา
รู้แล้ว
ตา
เออ
ขนาดผมแค่สามสิบแปดตัว
นี่ปลา ตัวน้อย
หมดแล้วปลาบึก
ยัง
มันคือกัน
บัตรพันเจ็ดแล้ว
เนาะ เอ
อันนี้หาสิบตัวบัตรหารกันสามพัน
๊
มาดูเซียนอูธนาธรนะครับ
น้องแก่จักตัว
สามสิบแปดตัว
สามสิบเอ็ดตัวบัตรสองร้อยเฉลี่ย
สาม
ห้าสิบตัวก็ยังบัตรสามสี่ร้อย
เฮ้ยอันนี้สองร้อยหกสิบตัวอยู่บัตรห้าร้อย
อันนี้นะครับ บัตร พันเจ็ดนะครับ ปลาสามสิบแปด
เป็นไงครับเซียนอูตำไหม
บ่ครับ
บ่ตำครับมาดูสอง
บ่ตามเลย
โอ้ขึ้นไปแล้วครับเซียนตีหมดไปแล้ว
ตา เติมน้ำมันหาร้อยค่าบัตร
นะ
เหลือ
สี่ร้อยเรียบร้อยสวัสดีค่ะ
เซียนชิดมั่ง
โอ้ยแกไม่ได้ขายทำเป็นเขาเด้อไอ้บอกเด้อทำเป็นเด้อ
หอยทั้งหมิ่นนี่
มีกินได้
ลูกตาหนึ่งตาหนึ่งได้ป่ะจน
อ่ายางไปบ้านของเขาอยู่ชมกันหรอ
รูปรูปรูปเห็นหัวกันเด็ดตานี่เลย
เอาลงบ่อนั่นต่อรถนั่นมาเอาบ่เอาน้ำเอาน้ำพันเดียวนั่น
เด็ดตาหนึ่งตาหนึ่งเอาดึงหัวออกมาเลย
โอ้พันเดียว
ลงต่อเลย
มีเงินเสียหายแล้วตาลงฟรีไปรถ
ฮะ
ลงฟรีไปรถไม่มีตังค์ให้แล้ว
เออลงฟรีไปรถไป
จ้าเอาจังสันละ
หมดเจ้าว่าได้เงินเนาะหมดเจ้าว่าได้ปลา
ครับเพราะว่า
แม่น
มันไม่
ลงไปเลย
ครับมันมีใครได้ป่า
ได้ปลาแม่ตา
มันบ่ได้ปลา
เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้จะคู่กัน
เออว่าได้ปลาเอาลงไปรถสองบ่อนั่นลงไปเลย
ครับ ปลาอย่างเงี้ยน่ะ เฮ้ยโรดจะว่านถึงไปยัง
อยากให้ได้นะ
ปลาอย่าง
อยู่บ่อนั่นน่ะ
ปลานุ่นจันทร์
นวลจันทร์
นั่นละปลายังก็ลงไปเลยอยากให้ได้
ลงไปเลย ลงไปผมดี
มันมีของปลากัน
น้ำน้ำ ชาน้ำมันกี่ตัวน้ำ
วันนี้
สองครับ
สิบสอง
ลงไปเลยปลาลงไปรถ
ผมถามเส้นนำนะชานั้นสิบสองครับสิบ
ไม่ได้แพงหรอกลงไปรถ
ครับครับวันนี้
สอง
ไม่ได้ปลา
จักเดี๋ยวก็
ไปนั่งขายอยู่พุ่นเด้อ
อีหลีเราไปนั่งหาอยู่มุมพุ่นเด้อเบอร์หนึ่งอยู่มุมพุ่นดอก
เออลงลงไปเลยลงไปเลย
ยังจับมือเขาเด้อ
บ่ได้ป่าเนาะเฮ็ดจังได
เลี้ยงตามเบอร์คือเก่าเบอร์
ยังไงได้
เบอร์หนึ่งอยู่พุ่นเด้อ
เบอร์หนึ่งก็อยู่นี่วะ อยู่นู่นโอ้
เอาเบอร์หนึ่งอยู่พุ่น ว่า
เจ้าดิ
ก็เบียร์พี่หรอก
ต้องเอาแพ้แล้ว
โอ้บ่นั่นเลยเด้อ
ปึ๊บ สวบ
โอ้ยเลิกคือกัน
เลือกกระสร้างไปยืนฟังพุ่นซัดตามลงมาความฟังพี่พุ่น
ห้าคืบหนึ่งเนาะ
แต่ว่ามันนั่นบ่กว้าง
เสียนหัวทะเลเสียนหัวทะเลสวบบึ้ม
ห้ามช่วยกันครับห้ามช่วยกัน
ไปไปหลวงพ่อหลวงพ่อ ไปแล้วผมไปที่นี่แล้วผมปวดแหอยู่
เนี่ยเนี่ยหลวงพ่อผมมีเวียกผมมีงาน
เดี๋ยวเอาเลยเอาสองบ่อน่ะเอาเอารถวานรถ
เราไม่ได้ขายหรอกปลาเป็นเราได้ไปห้อมมกขายเนี่ย
เช้าเอ็นเพนนอนกลางวัน
เออ
แค่ห้าสิบตัวก็ยังอดมาแล้วโดนแค่สิบตัวดิ
พักผ่อนเย็นทำวัดเห็นไหม ไปหลวงพ่อ
โอ้ ยเลยผสมข่อยหาวเนาะ
ห้าสิบตัวตัวน้อยกว่านี้
เสียมนตรีครับขอขอประโยคนี้หน่อยนะครับ
ฮะ
ประโยคนี้ใหม่หน่อย
ไม่ได้หลวงพ่อเนี่ย
ลืมแล้ว
ผมมีเวียกผมมีงานเป่ากระเบื้องเสกทองเหลืองเช้าเอ็นเพนนอนกลางวันพักผ่อนเย็นทำวัดค่ำดูทัดดึกซัดมาม่าแอบดูแม่ชีแก้ผ้าอาบน้ำตามด้วยดูหนังเอกหนังอาร้องคาราโอเกะ
<laughs> สุดยอดครับนั่นคือเสียมนตรีครับผม
อันนี้ ของเสี่ยมุตีโดยเฉพาะนะครับ
นายกจะพูดว่า
สโลแกนของท่านฮะ
จักบาทเลย
ท่านจดลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับห้ามลอกเลียนแบบครับ
ฮะ เป็นเป็นพระพยอม
ใครจะเข้า
เอาเอาไม้เอาไม้
เข้าฟังเด้อจะได้รู้เรื่อง
โรคสวยรวยทรัพย์อับปัญญาพ่อตาตายแม่ยายโง่อยู่บ้านหลังโตน้องเมียงาม
เดี๋ยวโอ้ฟังดังๆนี่มันรู้เรื่องกว่านี้ ปลาตะเพียนตัวผมเทศผู้เฒ่ายังไม่ตีผู้ใดได้นี่น่ะ
โอ้สุดยอดครับผมสองสโลแกนของท่านแล้วครับแล้วสโลแกนขายยาล่ะ
ฮะ
สโลแกนขายยา
วันดิลึกซอย นายร้อยลืมค่ายนาลีลำพึงม้ากระทืบลงเสือโคร่งตะคุบเหยื่อ โดไม่รู้ล้มอมไม่รู้หยุดบดไม่ถอยซอยไม่รู้ยังเวลานั่งเสียวท้องน้อยแป๊บแป๊บ
<laughs> ราคาเท่าไหร่นะครับ
หกร้อยห้าสิบ
สามกล่อง
สองพัน
เอาสามกล่องมันต้องพันเก้าร้อยห้าสิบเนี่ย
เอาเหรอ
<laughs>
โอ้โอ้โอ้
ผลิตภัณฑ์ของท่านนะครับก่อนหน้าคลิปนี้นะครับในช่วงนะฮะ จับฉลากระวางแพตัวนักกีฬานะครับท่านลองกลับไปดูนะครับผลิตภัณฑ์ของท่านนะฮะ ก็ท่านโฆษณาเรียบร้อยครับผมโดไม่ดูล้มนะครับ
ปลาตะเพียนมันขาเก้าเสียนบอก
วันนี้
อยู่ไหน
วันนี้นะฮะบ่อนี้นะครับผมขออนุญาตนะฮะปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผม
ร้านหกเซนยังวะ
เนี่ยเอามีเจ็ดเซนมาให้
เราก็จะไปพบกันบ่อใหม่อีกครับพี่น้อง
ไปเพี้ยนมาถือ
มันมาบ่ไหวเนาะ
ขอบคุณครับสำหรับการรับชมสวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์กลับบ้านแล้วเด้อ
จบ วานเรียบร้อย